สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวิเลิงทานะครับ ซ่อมเครื่องขยายเสียงตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเสียบปลั๊กไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่ใช้งานไม่ได้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วเปิดไฟเข้าดีนะครับดี ในส่วนแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับ ดูภายในนะครับ แอมป์เครื่องนี้ใช้แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วผู้ใช้อยากจะใช้ในส่วนแบตเตอรี่นี้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเปิดฝาครับ เปิดฝาเครื่องออกมาเห็นเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ เครื่องนี้อยู่ในภาพสวยงามนะครับ ฟิวส์ฟิวส์ไม่น่าจะขาดนะครับ เพราะว่าฟิวส์เป็นแบบขั้นเทพนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ใช้กับระบบแบตเตอรี่นะครับ การทำงานของระบบแบตเตอรี่ใช้งานไม่ได้ ต่อไฟเข้านะครับ มีการช็อตในทันทีเลยนะครับเพื่อนครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า MOSFET เป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้คือ MOSFET ทางด้านชุด สิบสอง โวลต์นะครับ ดู MOSFET เนี่ยครับ ถ้าช็อตลักษณะแบบนี้มันจะส่งผลถึงฟิวส์ขาดนะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นฟิวส์ขั้นเทพแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดำเนินไป ดำเนินการคลายน็อตออกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดู MOSFET กันหน่อยนะครับ คลายน็อตออกแล้วได้ไอ อ๋อ ได้นะครับ แบบนี้ได้นะ อ่า MOSFET โอ้โห MOSFET จะอยู่แถวๆนี้ และตรงนี้ด้วยนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งวัดที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับเพื่อน วัดที่ขั้วแบตเตอรี่จะมาดูว่ามันช็อตนะ คูณหนึ่งนะครับ ศูนย์โอห์ม ศูนย์โอห์มก่อนครับ วัดขั้วแบตนะครับ เห็นไหมครับ ช็อตเลยนะครับ ถ้าต่อไฟเข้าฟิวส์ขาดนะครับ หากมีฟิวส์ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นฟิวส์ขั้นเทพนะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาที่เนี่ยครับ MOSFET เนี่ยครับ สองตัวเนี่ย ก็ตัวไหนล่ะครับ หรือทั้งสองตัวก็ว่ากันไปนะ ก็วัด D กับ S วัด D กับ S มันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้วัด S กับ G S กับ G ตัวนี้ขึ้นแบบนี้ S กับ G ตัวนี้ก็ขึ้นแบบนี้ โอ้โห มันเสียจริงไหมเพื่อน หรือมันจะมีไดโอด ดูไดโอดหน่อย มีไดโอดไหมเนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดำเนินการนะ ถอด MOSFET ออกมาเลย มันจะช็อตอยู่นี่ หรือมันจะช็อตที่อื่นนะ พูดถึงนะ ไดโอดมันไม่เห็นเลย มันต้องมีไดโอดใส่ป้องกันไฟกับขั้วด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไป แต่ในกรณีนี้นะ เดี๋ยวถอด MOSFET ออกมานะครับ วัดในวงจรไม่รู้เรื่องนะครับ เพื่อนครับ ได้ทำการถอด MOSFET ออกมานะฮะ MOSFET MOSFET เสียสองตัวเลยนะครับ ทีนี้ MOSFET ผมไม่มีนะ เบอร์นี้นะ เบอร์ เค สองสองสามสอง นะครับ ผมไม่มีนะครับตัวนี้ ตัวถังเป็นตัวพลาสติกนะครับ หลังดำนะฮะ ทีนี้นะครับผมจะใส่ตัวนี้นะครับเป็น ไอ ไอ เอฟ สามสองศูนย์ห้า นะครับ เบอร์นี้ยอดนิยมในอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ เอาเดี๋ยวดำเนินการใส่ MOSFET ตัวนี้แทนนะครับ แล้วทีนี้ก่อนที่จะใส่ MOSFET ตัวนี้เนี่ยจะวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ก่อนนะครับ วัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้านะครับ เพื่อนๆครับ อ่า มาดูกันหน่อยนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มาหรือยัง ดูหน่อยนะ มาแล้วนะ มาตั้ง สิบห้า เลยนะเนี่ย สิบห้า ก็เอาไปเถอะ แล้วทีนี้จับกาวตรงนี้ก็ได้เนาะ เอากาวตรงนี้ลากมานี่นะครับ ลากมานี่ปุ๊บมาอยู่ขา S ของ MOSFET ขา S MOSFET ขา D ของ MOSFET ต้องมีไฟ สิบสอง โวลต์ เห็นไหม อันนี้มา สิบห้า เนี่ย อ่า ขา D นะ อ่ะ นะครับ ทีนี้ดู พี ดับเบิลยู เอ็ม ปัจจุบันนี้เปิดสวิตช์หน้าเครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เอา เอา สิบ โวลต์ก็พอ สิบ โวลต์ก็พอจะได้เห็นชี้เยอะๆหน่อยเข็มมันอะ ขาจี้ มีแล้ว มันก็เยอะเกิน ห้าสิบ โวลต์ เอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม พี ดับเบิลยู เอ็ม มีแล้ว หากมีแบบนี้แล้วนะ ลองปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์แล้ว พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย จะมีได้ไง ปิดสวิตช์มันอ่ะ เปิดสวิตช์ ต้องมีแน่ทีนี้ ว้าย โอ้ย ผู้ตัดหญ้ากับตัดบาทเนี่ย เอาใส่ MOSFET เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ในกรณีที่จะเอา ไอ ไอ เอฟ สามสองศูนย์ห้า นี้ใส่แทนเข้าไปแบบนี้นะเพื่อนเนี่ย ถ้าใส่เข้าไปโดยตรงเลยก็ไม่ได้นะ หลังขาวนะฮะ พอหลังขาวแล้วมันจะช็อตกับเนี่ย อลูมิเนียมเนี่ยครับ นั่นก็จะเกิดการช็อต ของวงจรได้ ก็จำเป็นนะครับ ที่จะต้องใส่แผ่นรอง แผ่นแบบนี้ไมก้าเนี่ย ใส่เข้าไป รองนะครับ ตัวเก่าเป็นหลังดำ นะครับ บางคนหาแผ่นไมก้าไม่มีไปตัดขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มมาใส่ มัน มันไม่ใช่ <laughs> มันละลายเลยนะครับไอ้พวกอย่างนั้นนะ แล้วมันก็ไม่มีคุณสมบัติทนความร้อน แล้วก็ เกิดการส่งผ่านความร้อนมาที่ซิงค์ระบายความร้อนได้ทันนะ ก็จะต้องเป็นแผ่นแบบนี้ด้วยนะฮะ มันก็เป็นแบบนั้นน่ะ แต่บางทีเครื่องใหม่ๆทุกวันนี้นะครับเขาใช้เทป ใช้ใช้เทปกันความร้อนติดเลย ไอ้เหลืองๆน่ะนะครับ ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ว่าแผ่นแบบนี้ผมมั่นใจกว่าเนี่ยเอาจริงนะครับ แล้วทีนี้ไอ้ก่อนที่จะมีการบัดกรีก็หมุนน็อตตัวนี้ให้ได้ตำแหน่งก่อนแล้วค่อยบัดกรี บางทีเราไปบัดกรีก่อนแล้วมันไม่ได้ตำแหน่งแล้วขยับมันลายวงจรด้านล่างมันแตกนะ ถ้าบัดกรีก่อนนะครับ ก็หมุนน็อตตัวนี้ก่อนให้มันแน่นแล้วกัน แล้วก็ค่อยบัดกรีนะครับเพื่อนเยี่ยมมากดำเนินการนะครับ ต่อไฟเข้านะครับ ฟิวส์ขั้นเทพยังอยู่ที่เดิมนะครับ นี่สายจากหม้อแปลงนะครับ ยังไม่ต้องเสียบก็ได้ ลองเครื่องนะครับ มีไฟเข้านะ ไฟตรงบอร์ดบลูทูธก็มีการกระพริบแบบนี้ เดี๋ยวลองเสียงหน่อยนะครับ ดังหรือเปล่านะครับ บางทีไฟเข้าแล้วไม่ดังก็มีนะ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้อง
ปิดดับ เปิดติด ไม่เห็นได้เลย
คุณเชิญจังสีเหลียวละน้อน้องขั้นบ้าป่าดอกห้องทงของน้องผู้นั้นโอ้ย
อ่ะ ถือว่าเครื่องดัง อ่ะ ทีนี้เราก็เข้าสู่การศึกษานะครับ เครื่องดังแล้วเนี่ย ซ่อมเสร็จ ดังแล้ว เหลือหมุนน็อตนิดหน่อย เดี๋ยวลองวัดไฟ มาดูกันหน่อยนะครับ ได้ไฟเท่าไหร่นะครับ ไฟที่เข้ามานะครับ เพื่อนๆครับ จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเพื่อนๆ โอ้ ไฟเข้ามา สิบสอง โวลต์นะครับ แปลงแล้วจะเป็นอย่างไร จับกาวไปเส้นหนึ่ง เดี๋ยวนี้น่าจะจับแถวนี้ได้แล้วนะครับ นะครับ หรือว่าเพื่อนจะให้กาวชัดๆก็ ก็ตรงแจ็คอินพุตนะครับ เอาแจ็คอินพุตนะครับ แปลงออกมาเป็นไฟบวกได้เท่าไหร่นะครับ ตั้งมิเตอร์ สองร้อย โวลต์ดู ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ลบ ยี่สิบหก นะครับ อืม การทำงานก็คือ ชุดจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าสู่ชุด ชุดอินเวอร์เตอร์ของเขาเนี่ยฮะ แล้วทีนี้ก็ไฟที่ออกมาจากชุดนี้นะครับ แปลงไฟที่ไดโอด bridge นะครับ จาก เอ ซี รูปคลื่นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็แปลงให้มันเป็นกระแสตรงซะนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ที่สี่นะครับ ได้แรงดันไฟ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ อ่า ทีนี้ ใช้ไฟจากหม้อแปลงนะครับ ใช้ไฟจากหม้อแปลง ไฟจากหม้อแปลงนะครับ แปลงไฟนะครับ ผ่านไดโอดนะครับ ไดโอด bridge ใช้ตัวนี้แล้วนะครับทีนี้ แล้วทีนี้ก็ฟิลเตอร์ที่สี่ C ใช้ชุดเดียวกันนะครับ แต่ไดโอดใช้คนละชุดนะครับ ไดโอดตัวนี้เป็นไดโอดความถี่สูง ไดโอดตัวนี้เป็นความถี่ต่ำนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้าเครื่องนะฮะ ทีนี้มาดูหน่อยนะครับว่าไฟ ดี ซี ได้เท่าไหร่นะครับ ดี ซี ที่แปลงแล้วนะครับ ว่าจุดเดียวกันนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาต่อไปที่ลายวงจรเดียวกัน ดูหน่อยนะครับ ไฟได้เท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่เปลี่ยนไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้านะครับ ได้ ยี่สิบเก้า นะครับ ซิกบวก ยี่สิบเก้า นะครับ ลบนะครับ ลบก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ ราวๆเดียวกันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนจะสังเกตได้ว่าในส่วนของไฟฟ้าก็ไฟจะมากกว่าเพียงเล็กน้อยนะครับ ใช้งานได้ เอ ซี ที่เข้ามาในกรณีที่หม้อแปลงพังนะครับ ในกรณีที่หม้อแปลงพังแล้วเพื่อนอยากจะหาหม้อแปลง ดูไฟ เอ ซี จากหม้อแปลงนะครับเพื่อนๆ เอ ซี จากหม้อแปลงเครื่องนี้ จับกาวไปเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะจิ้มลงตรงสีดำนี้ก็ได้ จับกาวไปเส้นหนึ่งเพราะว่าสีดำเขาลงกาวอยู่แล้ว เอ ซี นะครับ โอ้โห อุตส่าห์หมุนมิเตอร์อย่างดีเลย โอ้โห มันต้องอย่างนี้ <laughs> หมุนอย่างคัก หมุนบ่ถึกสวย อ่า เอ ซี นะครับ โอ้โห มันทำไมมันไม่เห็นล่ะเนี่ยฮะ ใหม่นะครับ เอาใหม่ เอ ซี นะ อย่างนี้ดีกว่า เอ ซี ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ หม้อแปลง ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมฮะ หม้อแปลง ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นหม้อแปลง ยี่สิบสอง ศูนย์ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง สีเหลือง ศูนย์ สีดำ แล้วก็สีเหลืองอีกก็ ยี่สิบสอง นะครับ ในเครื่องนี้ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องหมุนน็อตประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องดังได้นะครับ ไฟเข้าได้แล้วนะครับ ทั้งระบบไฟฟ้าที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ระบบ สิบสอง โวลต์ที่ ซ่อมแซมในส่วน มอสเฟต นะครับ มอสเฟต เสียนะ ฟิวส์ขั้นเทพขาดนะครับ แล้วทีนี้ก็มีการต่อไฟเข้าก็เกิดการช็อต นะครับ และใช้งานไม่ได้ ก็เปลี่ยน มอสเฟต ออกไป สอง ตัวนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จี เอ็กซ์ แอล เนี่ย รุ่น จี แอล เอ สามสองเก้า นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้งานได้ทั้งระบบไฟฟ้าและก็ ระบบไฟ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ผมได้ต่อทั้งระบบไฟฟ้าและระบบแบตเตอรี่เข้ามานะครับ
จังสีละน้อน้องเพิ่นว่าแกมันเป็นบุญ
ใช้งานพร้อมกันนะฮะ
กินไว้ดอกนอนหูคือดังปูดอกนอนขอบ
ก็ดังดีอ่า
นอนหลายกินมันหล่น
แล้วทีนี้ถอดไฟฟ้า ถอดปลั๊กไฟฟ้าออก เครื่อง เครื่องไม่สะดุดไม่ตัดเลยก็ใช้งานจากแบตเตอรี่ต่อกันเลย
ใส่ใจบัดมาดอกใจนางสิงองกระปง
เสียบปลั๊กไฟฟ้าเข้าไป อืม มันก็ใช้งานได้ เออเนาะ
ใส่ใจบาจังไดแล้วว่องน้อง พี่หมุนลำไอ้พี่เหลียวน้อเบิ่งหนามันคงเป็นหางขาวหรือเป็นสามันกอดเกียงหรือเป็นหางหนอหางผัว
แล้วทีนี้ ถอดระบบแบตเตอรี่ออก
เอาเด้อขอโทษเด้อนั่นมอมน้อง
แล้วทีนี้ก็ถอดระบบไฟฟ้าออก มันกระดับมันตัว เอามันกระดับเนาะ พบกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ เครื่องขยายเครื่องนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในสภาวะ ดี พร้อมใช้งานเชลลินทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ